จังหวัดมหาสารคามตรวจติดตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการตรวจติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในสถาบันอุดมศึกษาจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายพรสิทธิ์ถวยนันท์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยันต์สกุลไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นรพัฒน์น้อยหลุบเลาอาจารย์วุฒิพลฉัตรจรัสกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจติดตามและคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรับฟังวิธีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของสถาบันจากรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจากนั้นคณะกรรมการนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามจุดเสี่ยงที่คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากอาทิสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศหรือห้องสมุดสำหรับมาตรการของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะมีการกำหนดแนวทางวิธีปฏิบัติทางด้านสถานที่ด้านสุขอนามัยด้านคุณภาพการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสื่อสารการเรียนการสอนมีการสวมหน้ากากอนามัยทั้งนี้คณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในจุดที่ให้บริการควรมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่บริเวณหน้าลิฟต์จำกัดจำนวนคนเข้าใช้งานในแต่ละครั้งพร้อมทั้งในการเข้าไปในอาคารให้สแกน QR Code เพื่อเช็คอินเช็คเอาท์ทุกอาคารและเน้นย้ำให้ความสำคัญในการปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ